การเลี้ยงสัตว์เชิงพาณิชย์ การเลี้ยงหมูเชิงพาณิชย์ หมายถึงการเลี้ยงหมูในปริมาณมากเพื่อจำหน่ายเนื้อหมูในเชิงธุรกิจ โดยมักจะเน้นการผลิตในรูปแบบที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถทำกำไรได้ดี และมีการจัดการที่ดีเพื่อความยั่งยืนในการทำธุรกิจ องค์ประกอบหลักของการเลี้ยงหมูเชิงพาณิชย์ หนึ่ง การเลือกสายพันธุ์หมู การเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับการผลิตเนื้อหมู เช่น สายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง หรือมีความทนทานต่อโรค จะช่วยเพิ่มผลผลิตและลดความเสี่ยงจากการเกิดโรค สอง ระบบการเลี้ยงหมู มีสามระบบหลักได้แก่ เลี้ยงขุน หมูเนื้อ ซื้อลูกหมูมาขุนจนน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แล้วจำหน่าย สอง เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ ผลิตลูกหมูขายให้กับฟาร์มขุน สาม เลี้ยงครบวงจร เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์และขุนลูกหมูไปพร้อมกัน สาม การให้อาหารหมู การให้อาหารหมูที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ช่วยให้หมูเจริญเติบโตเร็ว และมีน้ำหนักดี การให้อาหารหมูที่เหมาะสมแต่ละช่วงอายุจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
สี่ การจัดการคอกหมู คอกหมูที่สะอาดและมีการระบายอากาศที่ดี จะช่วยให้หมูไม่เกิดความเครียดและลดการติดเชื้อ รวมถึงการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสม ห้า การจัดการขยะและของเสีย ขี้หมูและของเสียจากการเลี้ยงหมูจะต้องมีการจัดการที่ดี เช่น การทำปุ๋ยจากขี้หมู หรือการนำขยะไปกำจัดอย่างถูกวิธี หก การตลาดและช่องทางจำหน่าย หนึ่ง ขายให้กับโรงฆ่าสัตว์โดยตรง สอง ส่งขายตามตลาดสดหรือร้านขายเนื้อ สาม ทำแบรนด์ขายเนื้อหมูเอง แบบออนไลน์หรือหน้าร้าน เจ็ด การบริหารต้นทุนและความเสี่ยง หนึ่ง ควบคุมต้นทุนอาหารที่เป็นค่าใช้จ่ายหลัก สอง มีมาตรการป้องกันโรคเพื่อลดความสูญเสีย สาม ติดตามราคาหมูในตลาดเพื่อวางแผนการขาย